นะครับผมเมื่อกี้นะฮะมีคนตั้งชื่อ T2N นะครับผม Area ห้าสิบเอ็ด นะครับเข้ามาเกียนห้องเรา stream เรานะครับผมทั้งเรานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะฮะว่าเมื่อกี้นะครับผมใช่แคนจริงหรือเปล่านะครับผม T2N นะฮะเข้ามาเกียร์นะครับผมแล้วก็ยิงมั่วเลยนะครับผม Area ห้าสิบเอ็ด T2N นะครับนะฮะ ก็ อยู่แคนนะครับผมนะฮะห้าล้านสามแสนหกหมื่นนะครับผมหกสิบสี่นะครับผมนะฮะตัวละครหัวแคนเนี่ยชื่อ T2N พี่ต่อนะครับผมแต่ว่าเบนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่ตัวพี่ต่อหรือเปล่านะครับผมนะครับผมเพราะว่าเวลเก้านี่ฮะคนที่เข้ามาเกียร์แล้วก็ยิงมั่วเลยนะครับผมยิงหมดไม่สนลูกใครนะฮะใครรู้ว่าใช่แคนจริงหรือเปล่านะครับผมลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับผมนะฮะก็อยากจะฝากไว้นิดนึงนะครับว่าอย่าเข้าไปเกรียนสตรีมเมอร์คนไหนๆก็ตามนะครับผมต่างคนต่างมีหน้าที่เขาทำงานเหมือนกันนะครับผมใจเขาใจเราฮะนะครับผม